ชาวสวนค่ะได้มีการเร่งเก็บพริกสดส่งขายนะคะที่จังหวัดยโสธรค่ะซึ่งเกษตรกรที่ปลูกพริกส่งจำหน่ายในจังหวัดยโสธรก็เร่งเก็บพริกสดค่ะเพื่อส่งขายให้เพียงพอกับความต้องการของลูกค้าหลังจากที่ช่วงนี้นะคะพริกสดกำลังเป็นที่ต้องการของตลาดค่ะส่งผลให้ราคาหน้าสวนเนี่ยพุ่งสูงขึ้นโดยพ่อค้าค่ะก็จะรับซื้อพริกสดหน้าสวนอยู่ที่ราคากิโลกรัมละ63 บาทค่ะ ชาวบ้านที่บ้านโนนสวาดค่ะตำบลหนองเป็ดอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรซึ่งได้ปลูกพริกนะคะส่งจำหน่ายเป็นรายได้เข้าครอบครัวค่ะภายหลังจากการฤดูการเก็บเกี่ยวข้าวเนี่ยเสร็จก็ต้องว่าจ้างแรงงานชาวบ้านเนี่ยไปช่วยกันเร่งเก็บพริกสดค่ะที่กำลังสุกจนกลายเป็นสีแดงนะคะภายในสวนเนี่ยส่งจำหน่ายให้ทันค่ะตามความต้องการของพ่อค้าที่เข้ามาติดต่อรับซื้อพริกสดถึงภายในสวนค่ะเนื่องจากในช่วงนี้นะคะพริกสดเนี่ยก็กำลังเป็นที่ต้องการของตลาดแล้วก็ราคาพริกสดก็ค่อนข้างสูงอีกด้วยจึงถือว่าเป็นโอกาสดีค่ะของเกษตรกรผู้ปลูกพริกสดส่งจำหน่ายที่จะได้มีรายได้เพิ่มขึ้นในช่วงนี้ค่ะโดยพ่อค้านะคะก็จะรับซื้อพริกสดหน้าสวนเนี่ยอยู่ที่ราคากิโลกรัมละ63 บาทค่ะซึ่งเกษตรกรชาวสวนพริกเนี่ยจะเก็บพริกสดส่งขายทุก4 วันต่อ1รอบค่ะแล้วก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงต้นฤดูกาลผลผลิตพริกออกสู่ตลาดน้อย ส่งผลให้ราคาพริกสดหน้าสวนนะคะค่อนข้างแพงจึงส่งผลดีให้กับเกษตรกรชาวสวนพริกค่ะก็จะได้มีรายได้อย่างงามค่ะ
นายหนมแม้นสุราอายุ 74 ปี เกษตรกรที่ปลูกพริกส่งจำหน่ายนะคะ เขาก็ได้บอกว่าตนเนี่ยปลูกพริกในพื้นที่ประมาณ 3 ไร่ครึ่งค่ะ โดยลงทุนต่อไร่เนี่ยประมาณ 20,000 บาทนะคะ ขณะที่ผลผลิตกำลังสุกพร้อมออกส่งสู่ตลาดเนี่ย ตัวเองเนี่ยก็เร่งเก็บพริกส่งจำหน่ายให้เพียงพอกับความต้องการของตลาดนะคะ แต่ว่าในช่วงฤดูกาลนี้ค่ะพริกสุกน้อยลง จึงเก็บพริกได้วันละ 50-60 กิโลกรัมเท่านั้นค่ะ แต่ถ้าพริกสุกพร้อมกันจำนวนมากนะคะ ก็จะสามารถเก็บได้ไม่ต่ำกว่าวันละ 200 กิโลกรัมค่ะ โดยมีพ่อค้าเข้ารับซื้อภายในสวนเป็นประจำทุกวันนะคะ ซึ่งถือว่าการปลูกพริกส่งจำหน่ายเนี่ยเป็นอีกหนึ่งอาชีพค่ะที่ทำรายได้ดีกว่าการปลูกพืชชนิดอื่นเลยค่ะ
ก็ถือว่าช่วงนี้ก็ต้องรีบกอบโกยกันนะคะเรื่องของ
อา
ชาวสวนพริกเนี่ย
ใช่
ก็ได้มีการถือว่าราคาขึ้นสูงราคาค่อน่ข้างพุ่งขึ้นก็ต้องขมักเขม้นรีบเก็บกัน
ใช พริกเนี่ยประกอบอาหารอะไรได้บ้างส้มตำเออแน่นอนใช
ใช่ ผัดกะเพราใส่พริก่ เมนูไหนๆก็ต้องใช้พริกค่ะตอนนี้เป็น
ใช่ ใช่ คนอย่างเช่นคนอีสานเนี่ยอย่างตัวดิฉันเองเนี่ยคือเมนูไหนที่แบบไม่มีพริกเนี่ยดิฉันไม่ค่อยชอบค่ะชอบกินอาหารแบบรสจัด
ค่ะ ค่ะ อ่า
ก็เลยต้องใช้พริกในการประกอบอาหารนะคะ
ที่เป็นชื่นชอบของคนไทยโดยว่าคนอีสานของเรานี่เองค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ